นี่คือน้ำหอมพี่ดำที่มาแรงแซงยุคนี้น้ำหอม by พี่ดำทอมโสดหอมลายเซ็นของจริง อุ้ยหอมนะ
เฮ้ยหอมเลย
หอมนะทุกคนหอมเลย
ใหม่ น้ำหอมทอมโสด กลิ่นสปอร์ต ใช้แล้วเดิน หอมทั้งวัน
นี่เป็นการตลาดที่คุณอาจจะไม่ได้นึกไม่ฝันมาก่อนว่ามันมีอยู่จริงและมีอยู่จริงหัวน้ำหอม 99% แอลกอฮอล์แค่ 1% และวันหมดอายุอยากใส่เท่าไหร่ใส่เองเลย
เดี๋ยว
แต่หายังไม่มีเลขจดแจ้งความปลอดภัยยังไม่รับประกันพีคละก็พีคละ
จะโดนจับปะวะ
แล้วบอกเป็นตัว tester ไหนที่แสดงความเป็น tester อันนี้ยังไม่มี ตื่นเต้น2ต่อแล้วตอนนี้จะดีลตามจริงนะทุกคนนะอันนี้ไม่สนใจอยู่แล้ว
เฮ้ยหรือวันหมดอายุถามเขาไหมล่ะ
โทรหาพี่ดำนะออกคลิป
สวัสดีค่ะ
อย่าโกรธนะอย่าโกรธตังนะพี่ดำนะ พุ่งสู่300,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคน เห็นสวยๆแบบนี้นะครับทุกคนวันนี้ต้องจัดให้กลุ้มใจจริงๆมีผู้หญิงและหญิงก็ไม่สนเฮ้ยเฮ้ยเราว่ามันคนจนไม่น่ามนเอ้ยไม่น่าเฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย1 นาทีแล้วยังไม่ได้เล่าอะไรเลย ต้องเห็นสินค้าตัวนี้อยู่ใน TikTok ซึ่งเราก็รู้สึกว่าไม่รู้คนอื่นมองไงนะแต่รู้สึกว่าเราสนใจเราชอบคอนเซปต์เราชอบหน้าเราชอบพี่เขาทุกคนจะเห็นอันนี้นะครับ Tom Ford CK1 อะไรนั่นอันนี้ทอมโสดทอมโสด by พี่ดำครับทุกคน
ใหม่ น้ำหอมทอมโสด กลิ่นสปอร์ต ใช้แล้วเดิน หอมทั้งวัน พี่ดำสร้างสรรค์ของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
และนี่คือน้ำหอม by พี่ดำที่มีรูปพี่ดำอยู่ตรงนี้หน้าแบบนี้มาพี่ดำทอมโสดไม่พอครับพร้อมลายเซ็นของจริง เอ้ยลายเซ็นพี่ดำด้วยพี่ดำ
มึงไม่พี่เขาออกอัลบั้มอะไรอย่างงี้ปะ
มันเหมือนเซ็นสดๆเลยนะเว้ยเห็นปะไม่ได้มีการปั๊มนะ
เออโหยมึงขนลุก
นี่คือน้ำหอมพี่ดำที่มาแรงแซงยุคนี้เดี๋ยวเราจะมา first impression กันนะทุกคนแล้วมาดูว่ากลิ่นเขาติดทนไหมกลิ่นหอมหรือเปล่าหรือเปล่าตอนนี้บอกตรงว่าหัวน้ำหอม
อืม
99% แอลกอฮอล์แค่ 1%
เดี๋ยว
ดูแกหัวน้ำหอมนะ 99% ส่วนอันนี้แอลกอฮอล์ 1% และวันหมดอายุอยากใส่เท่าไหร่ใส่เองเลย
แล้วแต่
นี่
ไม่หรือน้ำหอมยิ่งบ่มนานยิ่ง ยิ่งใจดี
อ่ะเขียนเลยวันนี้ว่าซื้อมาเท่าไหร่นะ20 2 6 5 4 เดือนหมดสักปี68แล้วกันอยากอยู่สัก3 ปีเขียนตามใจชอบเลยนะจ๊ะไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้เขียนไม่ได้แปะอะไรไว้อะวิธีการใช้ฉีดพรมตามเสื้อผ้าในร่างกายวิธีเก็บรักษาอุณหภูมิปกติห่างจากแสงแดดโอเคเดี๋ยวเรามาลองนี้แล้วใส่สูตรมาเพื่อพี่ดำโดยเฉพาะมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันนะครับว่ากล่องข้างในเป็นยังไง นี่
อุ้ย
ไงล่ะมีรูปเป็นแบบสติกเกอร์แปะนะครับทุกคนนะ
อุ้ย เอาจริงน่ารัก
แพ็กเกจเขาจริงๆก็ดูน่ารักดีนะทุกคนแล้วก็จะมีรูปตรงนี้แปะเขียนว่าน้ำหอมพี่ดำทอมโสดแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์
เฮ้ยโทรหาพี่ดำเลยเฮ้ยหรือวันหมดอายุถามเขาไหมล่ะ
เอาถามว่าหมดอายุเขาเลยเคลียร์เลย
เออ
โทรหาพี่ดำนะออกคลิปขออนุญาตเขาก่อนมาทำพูดได้ไหม ติดแล้ว พี่ดำฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่พี่ดำไหมครับ
เป็นทีมงานของพี่ดำค่ะ แต่ว่าพี่ดำไม่ได้ใช้เบอร์นี้แล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ผมอยากรู้นิดนึงครับพอดีผมกำลังทำคลิปรีวิวน้ำหอมพี่ดำอยู่อะไรเงี้ยครับอันนี้จริงๆมันมีกี่กลิ่นนะครับพี่
มีกลิ่นเดียวค่ะ
อ๋อมีกลิ่นเดียวเลยใช่ไหมครับแล้วผมเห็นตรงกล่องมันไม่มีวันหมดอายุอันนี้คือจริงๆมีวันหมดอายุไหมครับพี่
คือโดยปกติอะค่ะ มีค่ะ แต่ว่าสินค้าตัวเนี้ยเป็นตัว test ซึ่งตอนเนี้ยน้ำหอมอะอยู่ในกระบวนการที่กำลังขอเลขจดแจ้งค่ะ
แล้วอันนี้มีเรื่องจดแจ้งไหมครับพี่อันนี้ผมสามารถรีวิวได้ไหมครับพี่อันนี้
รีวิวได้ค่ะ เลขจดแจ้งจะเสร็จประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะ ทุกอย่างจะออกมาจากโรงงานในการผลิตเลยค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ทุกอย่างจะครบกระบวนการค่ะ
อันนี้ผมซื้อมานี้ยังไม่มีเลขจดแจ้งใช่ไหมครับแต่ว่าก็คือปลอดภัยดีทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ปลอดภัยทุกอย่างค่ะ เพียงแต่ว่ายังไม่มีเลขจดแจ้ง
อ๋อผมสามารถรีวิวก่อนได้ถูกไหมครับ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ผมแบบมีเสียงพี่ด้วยอันนี้โอเคใช่ไหมครับพี่ผมแบบอยากจะรีวิวมากเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยตื่นเต้น2 ต่อแล้วตอนเนี้ยบอกก่อนนะว่าเนี้ยพี่บอกว่ายังไม่มีเลขจดแจ้งแต่ฮะคือไม่ได้อะไรนะบอกก่อนไม่ได้อะไรแต่ว่าสามารถขายได้ด้วยจริงๆหรอถ้ามีเลขจดแจ้ง
ไม่ตอนนี้กูกำลังคิดอยู่ว่ามันเป็น feel แบบเหมือนมึงเคยเห็นปะเวลาเราไปร้านเออผสมน้ำหอมอย่างนั้นอะ
เคยที่ผสมน้ำหอมที่ แล้วบอกเป็นตัว tester ไหนที่แสดงความเป็น tester อันนี้ยังไม่มีจริงๆถ้าถามว่าในแบล็กการตลาดเขาถือว่าทำแบบแปลกแหวกแนว
อืม
มันไม่รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยทุกคนเชื่อว่าน้ำหอมแบบเนี้ยกระแสแรงกว่าน้ำหอมของตัวที่ทำสวยๆซะอีกถูกป่ะทุกคนแต่ถามว่าความปลอดภัยอันเนี้ยต้องบอกก่อนนะว่ายังไม่ได้ประกันเพราะเนื่องจากว่าเรียกแจ้งยังไม่มา2ยังวันเดือนหมดเหมือนอยู่ไม่มีถือว่าเป็นการ
อืม
test กลิ่นแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวทุกคนไปดูกันเอาเองประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับทุกคน
ก็ ใครจะซื้อก็ร
รอ
อให้เลขจดแจ้งออกแล้วกัน
ถูกต้องรอก่อนเลย peak ละก็ peak ละ
จะโดนจับปะวะ
ไม่โดนจับอันนี้ต้องเอา tester มาทดลองนะวงเล็บ tester วงเล็บตรงนี้ tester แปลว่าสินค้าการทดลองโอเคมาเดี๋ยวลองเลยนี่จะเป็นหัวจินนี่จ๋าจินนี่จ๋าออกมาฮ่าฮ่าฮ่านะครับทุกคนนี่ก็เปิดไปแบบนี้
น่ารักอะ
กลิ่นแบบว่ามันหวานนะเปิดฝารู้สึกกลิ่นหวานหวานเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าเป็นไงนะครับ
จริงเหรอ
วิถือว่า feel ละเอียดนะเดี๋ยวลองเขาต้องมีแบบ
อุ้ย
อุ้ยหอมนะ
เออ
หอมนะ อุ้ยหอมนะ
หอมเลย
หอมนะ
เฮ้ยหอมเลย
หอมนะทุกคนหอมเลย เดี๋ยวลองดูว่าแบบ1วันเนี่ยมันจะยังไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยกลิ่น
เอาแบบมึงฉีดปกติไหมล่ะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
เออแบบว่าที่มึงฉีดทุกวันอ่ะดีไหม
แต่กูฉีดปกติก็เยอะอยู่แล้วนะอ่ะฉีดกูจะฉีดอย่างงี้
เออโอเค มันเป็นสไตล์แต่ละคนอ่า
ปึ๊บ ปึ๊บเอาเสื้ออันนี้ออกก่อนอ่ะชีวิตจริงไม่มีเส้นนี้ อ่ะแล้วก็ฉีดมันจะฉีดบริเวณตรงนี้นะครับทุกคน
เออ เออชีวิตจริงมึงเลย
นี่ อ่ะ
อ๋อชีวิตจริงฉีดเยอะดิว
ชีวิตจริงอย่างนี้เฮ้ยแต่กลิ่นเขาไม่แรงมากเลยนะจริง
อืม
โอเคเฮ้ยจะถือว่ากลิ่นไม่ได้แบบไม่ได้ฉุนนะ
อืม
อาจจะเพราะอย่างที่บอกแอลกอฮอล์น้อยหรือเปล่าก็เลยแบบไม่ได้ฉุนมากกลิ่นมีความหอมๆสะอาดสะอาดมีความเป็นแบบสปอร์ตเล็กๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองเรียกตีตีเป็นคนที่ชอบน้ำหอมมากทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูเลยว่ามันจะเป็นกลิ่นแนวไหนถ้าเกิดมันถูกต้องทุกอย่างอยากให้ขายดีนะเพราะว่ากลิ่นหนึ่งกลิ่นหอมถึงคอนเซปต์ดีเธออย่ามาบูลลี่กันนะว่ามีหน้าแบบนี้อุ๊ยอะไรตลกแบบคิดไม่ได้หรือเปล่านี่เป็นการตลาดที่คุณอาจจะไม่ได้นึกไม่ฝันมาก่อนว่ามันมีอยู่จริงและมีอยู่จริงลองดูเหมือนประมาณไหนบ้างหรือกลิ่นเป็น feel มาไหนตีรู้สึกยังไง
เออ feel ไหน
perfume ไหมอุ๊ยฟูไหมอุ๊ย
อุ้ย
เข้าตาแต่ไม่แสบแสดงว่าแอลกอฮอล์น้อยจริง
<laughs>
แบบสดชื่นสดชื่นอ่ะ
ไป feel ไหน
ออกเหมือน
มันเป็นสดชื่น
ผู้ชายใส่ลาคอสความรู้สึก
feel แบบ
feel นั้นเป็น feel ผู้ชายหรูๆที่ตีกอล์ฟแบบมีหุ่นแบบ
นึกถึงน้ำอ่ะ
เออ
ผู้ชายที่ใส่เป็นเสื้อ feel แบบว่าเสื้อคอปกที่แบบมีลายเหมือนรู้สึกเหมือนกันว่าเหมือน feel เหมือนตีกอล์ฟ feel แบบสะอาดผู้ชายสะอาดสะอาดแบบหอมๆแบบหวานๆสดชื่นสดชื่นอะ
มันไม่ใช่เซ็กซี่อ่ะ
แต่รู้สึกสดชื่นจริงว่าสดชื่นจริงเดี๋ยวนะครับทุกคนระหว่างวันเนี่ยน้ำหอมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวตามจริงนะทุกคนนะอันนี้เราเป็นช่องรีวิวเนาะแล้วก็ไม่สนใจอยู่แล้วแพ็กเกจฉันให้เธอนะโอ้ใจจริงๆเอาจริงรู้สึกว่าเนี่ยเป็นคอนเซปต์ของเขาแต่กลิ่นนะทำได้ดีกว่าที่คิดไว้นะเพราะคิดว่ากลิ่นแบบต้องเป็นกลิ่น feel ไหนวะอะไรเงี้ยเฮ้ยกลิ่นโอเคโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันวันนี้นะครับทุกคน bye ทุกคนครับตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้คือเวลา3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มนะครับทุกคนนี่3 ทุ่มซับนะตอนนี้คือเอือดสุดๆจะไปอาบน้ำแล้วจะบอกว่ากลิ่นจะพูดความจริงฟังก่อนว่ากลิ่นเป็นประมาณไหนนะทุกคนนะคือหนึ่ง ถ้าถามว่า เอาตรงๆเลยนะทุกคนนะพี่ดำอย่าโกรธนะอย่าโกรธตังนะพี่ดำนะคือน้องเขียวเนี่ย คือน้องแตงเนี่ยนะครับวันนี้ปกติว่างานยุ่งมากแต่เพียงอัดคลิปให้ทุกคนดูก็คือในช่วงที่แตงอะไปธนาคารแล้วก็กลับมาไปซื้อกาแฟที่อเมซอนทุกคนครับตอนนี้จะไปธนาคารมาแต่ว่า เราลืมถ่าย เดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้ด้วยให้เห็น โอ้ my god ร้อนมากติดเดียวมา
ระวัง
เดี๋ยวเราไปซื้ออเมซอนกันนะครับทุกคน ตอนนั้นน่ะกลิ่นเริ่มจางแบบ คือต้องแบบเอาอย่างเงี้ยแล้วก็ ถึงจะได้กลิ่นตอนนี้ถามว่าได้กลิ่นไหมถ้าแบบอย่างเงี้ยนะแล้วก็ได้กลิ่นจางๆอ่อนๆเลยนะทุกคนนะจางๆซึ่งเราว่าเราอัดไปเยอะอยู่นะ
เออชีวิตจริงมึงเลย
นี่
อ๋อชีวิตจริงฉีดเยอะดิว
คิดสิ่งนี้
กลิ่นเขาดูแบบสบายๆอะ
เยอะไหมทุกคน นี่ว่าเยอะนะมันหายไปจะช่วงวัน 3-4 ชั่วโมงจริงๆกลิ่นเริ่มจางแล้วนะครับทุกคนนะสำหรับตัวเองนะกลิ่นหอมจริงไหมหอมเต็ม10ตั้งให้8เลยนะทั้งจริงๆชอบกลิ่นแบบนี้อ่ะพูดเลยตั้งให้กลิ่นให้8เลยความติดทนเต็ม10ตั้งให้6นะครับทุกคนนะแล้วก็แพ็กเกจเชื่อไหมว่าต้องให้คะแนนเท่าไหร่8เฮ้ยพี่เป็นคนอื่นทำสวยๆพี่ด่าอันนี้ทำแบบเหมือนจะไม่ค่อยสวยอะไรพี่ไม่ด่าไม่ถ้าทั้งหมดคือแผนการตลาดแบบฉันทำใจแบบนี้ตั้งให้9เลยนะในการแบบทำให้เราจดจำแบบคนอยากหยิบใช้อะแต่ถ้าเกิดว่าแบบชอบแบบนี้โดยที่แบบแต่ว่าแบบนี้สวยอะไรเงี้ยถ้าอาจจะหักคะแนนนิดนึงแต่จีบอกแล้วว่าความสวยขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะทุกคนการที่บอกว่าอันนี้ไม่สวยคนกลุ่มนึงจะรู้สึกว่าอันนี้สวยก็ได้นึกออกปะเพราะนั้นส่วนตัวเองนะถ้าไปหลักการตลาดรู้สึกว่าเฮ้ยเก่งมากอะต้องให้คะแนนเยอะเลยแต่ถ้าเกิดว่าแบบความสวยความที่ชอบนะอาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้อาจจะให้มาสัก6นะครับทุกคนนะก็แล้วแต่คนชอบจริงๆอะฉีดห้องก็หอมนะทุกคนนะแต่อย่างที่บอกคือกลิ่นไม่ติดทนขนาดนั้นเว้ยปกติใช้น้ำหอมทุกคนฉีดปุ๊บเนี่ยทั้งวันกลิ่นจะติดเลยคือเดินผ่านใครผ่านมาหรือเข้าไปห้องน้ำกลิ่นจะติดในห้องน้ำติดอะไรเงี้ยไปกลิ่นไป feel มาน้ำจะหอมหอมมากกลิ่นเราอะแต่เนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างเจือจางนิดนึงนะครับทุกคนนะแล้วก็ไม่ได้แบบคือมันหอมอะแต่คือแบบเข้าใจปะไม่ถูกอะประมาณนั้นแหละกันนะทุกคนนะก็ด้วยราคาของเขาแล้วนะครับทุกคนราคาอยู่ขึ้นให้ตรงนี้ราคาไม่ต้องคาดหวังเยอะว่าแบบจะต้องแบบโหติดทนต้องแบบ จึ้งต้องปังต้องกิดติดดีเด่นโอ้โหคนต้องรักต้องชอบไม่ต้องคาดหวังขนาดนั้นเอาเท่าที่รู้กลิ่นประมาณไหนพอแต่ถามว่าเฮ้ยแกจริงๆฉันคาดไม่ถึงกับกลิ่นเขานะกลิ่นเขาหอมกว่าน้ำหอมบางอันที่รู้สึกว่าแบบเวลาโดนรู้สึกว่า ฉุนเกินหรือแบบเฮ้ยอันนี้แรงเกินเด้อบางทีรู้สึกว่ามันแบบมันซับแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำกลิ่นได้ดีอ่ะเขาแสดงว่า taste การดมเขาค่อนข้างโอเคนะครับทุกคนนะแต่คนชอบไม่เหมือนกันบอกก่อนนะถ้าบอกหอมก็อาจจะรู้สึกไม่หอมก็ได้เพราะว่ารสนิยมการดมมันไม่เหมือนกัน ก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนหอมปากหอมคอก็เอาขำๆสนุกๆนะครับทุกคนนะก็ขอให้พี่ดำได้เลขจดแจ้งแล้วก็ขายปังๆนะครับโอเคทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนนะใครอยากให้ทดสอบตัวไหน TikTok อีกก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะจ๊ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบายพรุ่งนี้อะไรวะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย